สวัสดีค่ะ พบกับข่าวในพระราชสำนัก เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 เวลา 10:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจเปิดอาคาร รัฐสีมาคุณากร โดยมีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รองศาสตราจารย์อนันต์ทองระอา อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ อาคารรัฐสีมาคุณากร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 5 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งสิ้น 39,611 ตารางเมตร สร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารศูนย์รวมสำหรับการเรียนการสอน และการใช้เทคโนโลยีด้านดิจิทัล ที่มีความปลอดภัย ทันสมัย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามแนวนโยบาย รวมบริการประสานภารกิจ รองรับการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมและความยั่งยืน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติจการินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารว่า รัฐสีมาคุณากร และพระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญอักษรพระนามาภิไธย สธ.ประดับที่ชื่ออาคารด้วย หลังจากทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารรัฐสีมาคุณากร เสด็จขึ้นชั้น 3 เข้าห้องสตูดิโอทางศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา ทรงประทับพระราชอาสน์ทอดพระเนตรนิทรรศการผ่านสื่อวิดีทัศน์ประกอบการบรรยายผลงานวิจัย และนวัตกรรมเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน อาทิ โครงการวิจัยวัสดุนาโนขั้นสูงสำหรับส่งเสริมพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ในพื้นที่มรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เทคโนโลยีกล้าเชื้อและการผลิตสารชีวภาพมูลค่าสูงจากวัสดุเหลือทิ้งในอุตสาหกรรมอาหาร นวัตกรรมเข็มขัดเพิ่มพลังปอด หรือเบรดเบลต์ แบบจำลองเครปสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต นิทรรศการสู่โลกยุคเทคโนโลยีควอนตัม และการเตรียมความพร้อมของไทย โดยคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จะเป็นส่วนหนึ่งของคณะนักวิชาการจากประเทศไทย ที่เดินทางร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 1-6 มิถุนายน 2566 ซึ่งมีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนิน ไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการทดลองทางฟิสิกส์และดาราศาสตร์ฟิสิกส์โดยการตรวจวัดอนุภาคนิวทริโนในห้องปฏิบัติการใต้ดินหรือจูโน่ ภายใต้การกำกับดูแลของสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงแห่งสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ณ เมืองไคผิง เขตเจียงเหมิน มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน โดยห้องปฏิบัติการแห่งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจวัดลำดับมวลทางควอนตัมของอนุภาคนิวทริโนที่ผลิตออกมาจากโรงไฟฟ้าปรมาณู2แห่ง คือหยางเจียงและไทชาน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะทรงร่วมพิธีฉลองการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่ 50 ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ กรุงปักกิ่ง ซึ่งสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น นอกจากนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆในนครกวางโจว เมืองฝอซาน และกรุงปักกิ่ง จบข่าวเจียมใจสายรัฐ รายงานจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม